Darkwave. Break it down.
หนึ่งพัน ดอลลาร์จะเป็นเงินโบนัสที่ได้เข้าไป จะเหลืออีกเพียงแค่ สอง เกมแล้วนะที่ได้เงินครับผม นอกนั้นจะไป
ครับ
fight กันเพื่อเงินรางวัลในรอบ Weekly Final ครับผม
อืม
อูไลเครื่องบินแบบนี้ฮะจากที่เราเห็นกันใน minimap นี่ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ครับ เอียงซ้ายเล็กน้อยครับ
นะครับผม มารอดูกันครับว่าแต่ละทีมจะมีการฟัดกันตั้งแต่ต้นเกมเลยหรือเปล่า โอ้โห แล้ว week หก ปิกเอ็มขึ้นมาแล้วนะฮะ อันดับหนึ่งยังคงเป็น Gen G นะครับผม ตามมาด้วย โฟร์ เอ เอ็ม ฮะ Gen G เนี่ยไม่แปลกนะครับผมที่ได้เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าทีมเขาเนี่ยได้เข้าไปเล่นแล้วนะฮะ ส่วนทางด้านของ โฟร์ เอ เอ็ม หลายๆ หลายๆ week นะ รถพระป่าคว่ำนะครับผม ไปทายไว้ก่อนไง แล้วตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าครับผม เอาอีกแล้วฮะ กล้องไม่ต้องเลื่อนออกเลย เดี๋ยวคุณได้จับแน่นอน ถ้าเกิดว่าลงมุมเดียวกัน ซึ่งมีโอกาสสูงมากๆเลยฮะ โอ้ ตอนแรกเห็นดึงร่มมาทางเดียวกันใจไม่ดีเลยนะครับผม
วงขวาไปทีไป เฮ้ย ของจริง
โอ้สุดยอดครับผมตรงนี้ฮะ เปโล สตาเบอร์ครับ
จะเป็นแบบนั้นเลยที่เขามีอ่าเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
insert มาให้ดูกันในช่วง
อืม
เอ ดี อะไรพวกนี้ครับ
เต็มที่ก็ได้วอร์มเล็กๆน้อยๆแหละนะ
ใช่ครับผม
คุยแผนนะครับผม อ่ะ บี อาร์ ยู ครับเกมที่แล้ว ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะฮะ แต่ว่าไปโดนทางด้านหลังอย่างหลงซือเกอร์เนี่ย เนียนขึ้นมาเก็บหมดเลย
ถ้าไม่มีหลงซือเกอร์คือ
แชมป์
ไปแล้วฮะไม่ได้เห็นบุรีรัมย์ในรอบนี้แล้วครับ
ใช่ครับ แชมป์แน่นอนครับ สี่จุดสี่ นะครับผม เอเวอเรสต์คิวต่อเกมก็ถือว่าสูงครับ
พอๆกับ โฟร์ เอ็ม เลยนะ damage มากกว่าด้วยนะครับนะตอนนี้ครับผม
อืม ใช่ ที่น่าสนใจคือ damage ต่อ อ่า ต่อเกม เฉลี่ยต่อเกมครับ เก้าร้อยสิบเอ็ด สูงมากๆครับ
คิกสตาร์ทจากเซนิต สี่สิบสอง ครั้งครับผม และหลงซือเกอร์
อืม
สี่สิบสอง ครั้งเช่นเดียวกัน
ได้ครับผม อุ๊ย แล้วตรงนี้ยังไง ไอ คิว ห้าร้อย อันนี้เรานับเฉพาะ เอช คิว นะครับผม
headshot kill คือ headshot น็อกแล้วเขาชุบขึ้นมาเนี่ยยังไม่นับนะครับ
อืม ใช่ครับ โอ้โห ดูฮะ
โอ้สกอตแมวต้องจอดก่อนครับผมในหลุมนี้ฮะจะไปยังไงต่อดีครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมัน <laughs> หลุดออกไปแล้วครับถ้าวิ่งไปดื้อๆเนี่ยมีโอกาสโดนยิงน็อกได้เลยจาก ดี เอ็กซ์ จี ครับผมบนเขาเมเปิลครับ
บุรีรัมย์เหมือนจะเล่นกันใกล้ขึ้นเยอะพอสมควรครับ เอาตั้งแต่ต้น เอาตั้งแต่เกมแรกเลยนะ
อืม
เล่นกันไม่ไกลมากครับผม แล้วขอไปตรงนี้ อื้อหือ ต้องถอยไปก่อนครับผม มันเป็น เอส เค เอส นะตรงนี้กระสุนมันย้อยฮะ ระยะเกือบเกือบสามร้อยครับผม
แต่ถ้าของแต่งไม่เต็มเนี่ยเป็นปืนที่ยิงยากมากๆเลยนะจำพวกของ
ใช่ครับ
ดี เอ็ม อาร์ ครับผม เล่น safe ดีกว่าครับเปโล
ใช่ครับ โอ้ แล้วบุรีรัมย์ใช้ line move เดียวกันกับทางด้านของชูทูคิวครับผมไกลสุดตรงนี้เป็นโอดเกมมิ่งนั่นเองฮะ แล้วก็ทางด้านของเซนิตลองลงมาครับผม
แต่ว่าเขาจะมี replay มาให้ดูและบาง replay ที่เห็นเนี่ยคือเป็นช็อตที่ยิงแบบ โอ เอ็ม จี มากๆเลยแล้ววงดีดกลับมาตรงกลางเป็นเมตานะครับที่กลางที่สุดบุรีรัมย์ไม่แย่ครับผมสามารถเลือกเล่นได้แล้วเหมือนกอดแมวไปทิมบ้านปูนเรียบร้อยแล้วครับผมประเทศเขานั่นเองนะครับผมการจับภาพหรือว่าการอะไรต่างๆเนี่ยต้องใช้ความเขาเรียกว่าอะไรต้องใจเย็นๆกันหน่อยแล้วกัน
ครับ อืม
นะครับแล้วเมตาเป็นกลางวงเฟสที่สามครับบุรีรัมย์ไม่ไม่แย่เลยครับถือว่าสวยพอสมควรนะครับผมโอ้มีสาม damage ระเบิดเหลือเชื่อแล้ววงดีไปโอดเกมไม่หู
โอ้โห
position ตรงนี้ถ้าเขาได้แชมป์นะต้องชมเลย
แต่ว่า ดี เอ เนี่ยน้ำตาตกในแน่นอน
ด้วยครับผม blue zone กำลังจะบีบวงจะกำลังจะอัปเดตในเฟสที่ห้าแล้ววงอัปเดตไปหา เอส ที เค กลางวงท่านผู้ชมครับผมบุรีรัมย์ยังเล่นได้ถือว่าได้ลุ้นอยู่ครับส่วนด้านขวาต้องเข้าวงถึงสี่ทีมด้วยกันครับ
ครับผม โอ้ ยากเฉยเลยครับผม ไปเกาะขอบวงนานเกินไปฮะ เซนิต เหลือคนเดียวยังไงแล้วก็แพ้ไปได้เฟอร์กัสน็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันครับเท่ากับว่าเหลือสองคนนะดิกจีและเอโลไปเก็บเฟอร์กัสนะ kill steal มาแล้วกอดแมวได้คิดว่าลอยไปเหมือนกันครับผม
เอา <laughs>
โอ้โหเหลือคนเดียวฮะ
ไปนอน โอ้ไปนอนจังหวะที่ลงมาแล้วเห็นช่องพอดีครับโคเนซี่กับกอนแมวเมื่อสักครู่นี้ Eaddy ยิงคออยู่ในไม่น่ารอดแล้วหรือเปล่า เรียบ
เรียบร้อยครับผม เหลือแปดทีม ยี่สิบห้าไลฟ์ครับ
วงที่ห้าเองนะครับเหลือยี่สิบห้าคนแล้วครับและมีโอกาสถึงเฟสที่แปดเลยด้วยซ้ำครับผมนี่ไง
เรียบร้อย เอส ที เค ครับ แบบนี้แดงเช่ฮะ
เราเข้าวง
อุ้ยเรายังไม่เห็นครับ ตัดมาที่บุรีรัมย์ก่อนฮะ
สวยสวยมากฮะ
เข้าวงมุมนี้เฉียบเฉียบเลยครับผม เพราะว่าทางด้านของทางด้านขวานี่ยิงไม่ได้แล้วปาตูนีเป็นโดคิกสตาร์อีกหนึ่งคิว ลูได้คิกสตาร์เหมือนกันเหลือชินบอยคนเดียวฮะสำหรับเซนิต เซนิต กับวีพี
โอ้โห
ลำบากพอกันฮะ
บุรีรัมย์ยังไม่จำเป็นต้อง fight ด้วยครับผมในเฟสที่หกนี้ครับผมส่วนเซนิตกับ วี พี เนี่ยต้องเคลียร์กันแล้วแน่นอนครับผม
อืม สี่ Alive ครับผมสองทีมที่เหลือครบสี่นั่นก็คือชูทูคิวแล้วก็บุรีรัมย์ของเรานั่นเองครับ
แต่ smoke โปะมาเคลียร์ space เล่นแล้วครับบุรีรัมย์พยายามจะเข้าตีบ้านชูทูคิวด้านขวาบนเนี่ยโอดเพิ่ง reset เลือดมาได้แล้วกอดแมวยัด molotov ลูกแรกผ่านหน้าต่างบ้านนี้ไปโดนเผาสเปรย์มาเจ็บหนักเพนทาโร่น็อกดาวน์เถอะเพื่อนอีกหนึ่งลูกหยอดมาบุรีรัมย์ครองพื้นที่ได้สวยงามมากๆครับผมในเฟสที่เจ็ด
โอ้แล้วโปตาโมกทางด้านขวาก่อนครับเพราะว่าเห็นทางด้านโอดเนี่ยเขาเล็งมาแล้วนะถือว่าตัดสินใจทำได้เฉียบครับช็อตนี้สำหรับบุรีรัมย์
เอทีเคโดนหน้าหลัง
ดูครับ ใช่ครับอุ้ยเราเห็นเห็นมาสเปรย์ไปเรียบร้อยครับผมกอดแมวฮะโอ้เป็นโมโลตอฟที่วางไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองครับผมเป็นเพนดัลโลฮะโดน follow ออกไปจากกอดแมวนั่นเองครับผมได้เปรียบที่สุดแล้วไม่อยากจะพูดคำนี้เลยฮะได้เปรียบที่สุดอีกหนึ่งครั้งฮะสำหรับบุรีรัมย์
แล้วนอนเล่นครับเท่ากับว่า เอ ที เค จะไหลมาปิดบุรีรัมย์แล้วมุมนี้สวยจัดเอ็ดดี้ล่างหนึ่งเอ็ดดี้สองเป็นกอดแมวเหลือแค่คนเดียว
แล้ว สอง
เอ ที เค บุรีรัมย์สี่คนมากที่สุดใน fight สุดท้ายนี้หรือว่า phase ที่เจ็ดนี้ครับผมและเป็นเบโตมายิงโนด้าน็อกดาวน์เหลือสามคนฉีกซ้ายมาโอ้โหเอาแล้วท่านผู้ชมครับบีบหัวใจจริงๆแล้วแถมมาอีกหนึ่งครับผมปิดโนด้าเลยเอ็ดดี้ได้ทูทเวลมาด้วยครับ
ได้ครับ ใช่ครับผมโอ้แต่ว่าเสียไปหนึ่งแบบนี้ข้อดีคือเราได้บ้านตรงกลางนะหมดแล้วคนที่ไปได้เดอะแท็บเหมือนกันนะฐานยาฉีกออกไปไกลครับเท่ากับว่านาวีจากช่วยกันไม่ได้ ระเบิดไปเรียบร้อยครับแบบนี้ต้องปล่อยฮะเพิ่มความได้เปรียบขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยครับช็อตนี้
ยึดบ้านแล้ว
แล้วดูครับประสบการณ์จากเกมที่แล้วว่าทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะเล่น safe ขึ้นครับผม โอ้ต้องดูฮะแล้วไหลเข้ามาแบบนี้หัวใสๆหัวใสๆหัวใจสี่ดวงเลยครับผมตรงนี้
โอ้โหย หมวกหลุดต่อหน้า
โอ้โห
โอ้
หัวใสกิ๊กเลยแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยต้องชมทางด้านของโอดนะขาดเม็ดเดียวไม่งั้นโคนาซี่น็อกดาวน์แต่ว่าโอดเนี่ยเขายิงกดไว้ให้ครับผมโอ้โห
เฮ้ยแต่กลายเป็นว่าถ้าโอดเข้ามามุมนี้ครับผมแล้วบุรีรัมย์ติดกับนาวีอยู่เนี่ยมีปัญหานะครับผม จะกลายเป็นว่าเสียเปรียบทันทีละวงที่แปดไปวงที่เก้าเนี่ยโอดเกมมิ่งอยู่ใกล้กลางวงมากกว่าบุรีรัมย์ครับ
เฮ้ยแล้วเหมือนนาวีดึงทันเหรอ
ไม่ทันดิ
ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ทันจริงๆนี่ไง
ทันจริงโอ้โหไม่ได้หลอก
หลอดดำปั้นเลยเมื่อกี้แต่ว่าคานไปหาเพื่อนจนได้ครับ
โธ่ หลอกหน่อยก็ไม่ได้
โอ้โหเดอะแท็บกับเบสโต เอาครับผมตรงนี้ฮะเสียเปรียบที่สุดตรงนี้เป็นคือชานย่านั่นเองนะครับผมที่ฉีกออกไปทางด้านขวามือครับซึ่งจะจะขยับไปทางด้านขวาเนี่ยโอดก็รอรับอยู่แล้วนะฮะ
บุรีรัมย์ผมถามจริงเหอะ
เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่บุรีรัมย์
ได้เล่น
การันตี top สามและมีเกินสิบ kill ครับ
ได้ลุ้นมากครับบุรีรัมย์ท่านผู้ชมครับและเป็นแปดแคปเฮจอใส่ซานย่าไปก่อน
มาติดหรือเปล่าครับผมโอ้ถ้าเกิดว่าเคลียร์นาวีออกไปได้เนี่ยบุรีรัมย์จะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ
ใช่
ผมว่าเราจะไม่ต้องระวังทางด้านหลังเลยฮะ
โอ้ก็ยังไม่ขยับ
โอ้แล้วดูมีแฟดแบ็กเอาเป็นโมโลทอฟครับผมปามาแล้วเอ็ดดี้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
ห้า kill
เฮ้ยทันโอ้โห
โมโลทอฟอีกหนึ่งลูกครับโอ้แต่ว่าเหมือนจะใกล้ไปครับแบบนี้เป็นผลดีกับเราฮะ
วงสุดท้ายครับผมโอ้เกมมิ่งได้เปรียบที่สุดครับเพราะว่าฝั่งนี้เขาโฟกัสกันอยู่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเคลียร์นาวีได้เนี่ยโอดเกมมิ่งจะเสียเปรียบเราเล็กน้อยนะถ้าเกิดว่าเราเดินตามแล้วนี่ไงก่อนแบ็คเปิดเป็นโตไปก่อนครับผมจะปิดได้ไหมฮะรอบนี้แต่ว่าน่าจะดึงกันไม่ทันแล้วครับผมนาวีเหลือคนเดียวฮะเดอะแท็บโอ้แล้วดูเอ็ดดี้อุ้ย
โอ้ย
ดังก้องเลยฮะตรงนี้ต้องนอนลงไปก่อนนะแพดแคปโอนาตี้ยังไงแต่ว่าบูโตนมันชนขาแล้วนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ใช้เวลากับนาวีนานเกินไปหรือเปล่าครับแบบนี้
รถเขาเยอะมาก
โอ้แต่ว่าดึงเลือดขึ้นมาทันครับ
ระเบิดลูกนี้สเนเกอร์ปาไปหากลุ่มสโมกเดินซ้ายหมดเลยและเดินขวาจากมุมที่เราเห็นอยู่ระเบิดไม่ถึงเอ็ดดี้ฉีกมาเอ็ดดี้กำลังจะเป็น key man ให้กับบุรีรัมย์ใน fight นี้ครับผม
โอ้แล้วดูครับผมมีรถสองชั้นด้วยแล้วแพดแคปไปได้เอ็ดดี้ไปก่อนนะจ้าตะเบไปแล้วยังไงก่อนแได้แพดแคปมาเหมือนกันครับผมสองคนยังเล่นได้อยู่ว่าสำหรับบุรีรัมย์โอดเหลือสองคนเช่นเดียวกันครับผมเป็นสเนเกอร์กับเบลฟอร์นะครับแล้วกระโดดขึ้นมาทางด้านโมแต่ว่าเหมือนจะยังระแวงทางด้านหลังอยู่ฮะตรงนี้กลายเป็นว่านาวีได้เปรียบเฉยเลยครับผมเดอะแท็บและเบโตเป็นการน็อกครั้งแรกครับเท่ากับว่าถ้าเขาเลือกดึงขึ้นมาเนี่ยจะสามารถทำได้นะครับผมจาก
โอ้โห โอ้ยนาวี
moment นี้
ใช่โอ้แล้วดูว่าบุรีรัมย์ก็สามารถชุบขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะเสียโนด้าไปตั้งแต่ช่วงเฟสที่เจ็ดครับผมเอาละครับ
ดึงเอ็ดดี้อยู่หรือเปล่าไม่ได้ดึงเอ็ดดี้ครับผมและนี่ฮะเก็บเบโตไปได้ครับผมเท่ากับว่านาวีจะเหลือคนเดียวฮะลดความได้เปรียบลงไปแล้ววงกินมาหรือเปล่าสำหรับแพดแคปยังไม่กินฮะ ค่อยๆแง้มขวามาสองคนของบุรีรัมย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงครับอ้าวแล้วดึงเอ็ดดี้ขึ้นมาได้ครับถือว่าเฉียบฮะช็อตนี้
ไม่มี option แล้วถ้าปาไปนี่แตกหมด
เอ
โอ้ยโม้ทอเผาต้องถอย
ย ถอย
นาวีคนเดียว
อุ้ยก่อนแมวเหยียบก่อนแมวเหยียบก่อนแมวแตก แตกครับผมตรงนี้ฮะ
โอ้คนแมวแตกเหลือสองบุรีรัมย์
โคนาตี้
สโมกมันยังไม่จางสโมกยังไม่จางแล้วดูโอดเล่นสาม
ต้องลุ้นให้ทางด้านของเดอะแท็บเนี่ย
ช่วยยิง
เกี่ยวสักหนึ่งครับผม
โอ้ยแล้วเขาปิดซ้ายเล่นขวา แล้วไปเล่นกับเดอะแท็บ
โอ้ย ดึงได้นะ
ดึงไหม
เข้ามาสโมกก่อน
ไม่ดึง
เข้ามาสโมกแล้วดึงได้ครับผมตรงนี้ต้องไปกันเรียบร้อยครับผม
เอ้ย
Eaddy ครับไปได้แผ่นแคปอีกหนึ่งครั้งฮะติดแฟดมาแต่ว่ายังได้เปรียบอยู่ยังได้เปรียบอยู่ทำไปก่อนครับผมเหลือสองคนนะสำหรับโอด
เออ สาม โอ้โห ก๊อตแมวเป็นข่าวให้แล้วครับ
ขานไปหาข่าวให้ให้หน่อยเพื่อนกอดแมว
ฮะโอ้ยแล้วมุมนี้โอ้โหต้องเล่นกับบูโซน
กอดแมวนำโคนาซี่ตาม
บี บีหัวใจแล้วเอ็ดดี้เออ
เอ็ดดี้แล้วไงเอ็ดดี้ได้ไปก่อนครับผมได้เบลฟอร์นะทางของเหลือคนเดียวว่าสเตเกอร์ยังไงสเตเกอร์เก็บกอดแมวไปแล้วตำแหน่งเปิดเรียบร้อยครับผมโคนาซี่ไปเก็บเดอะแท็บก่อนแล้วเดอะแท็บเก็บเบลฟอร์มาเหมือนกันแล้วตรงนี้
บุรีรัมย์ เอ้ย เอ้ ย
เรียบร้อยบูลีลัม
บุรีรัมย์โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้โอ้หายใจฮะ หายใจหายแหมดีใจจนไม่ลืมมุกเหลือเชื่อ
ใจหาย โอ้ ไม่ไม่ใช่เตียงมันหมดเตียงมันหมดเมื่อกี้โอ้
โอ้จนได้จนได้เอาวะ Weekly Final สัปดาห์สุดท้ายมาแล้วครับบุรีรัมย์
โอ้โห สมแล้วที่ผมทายไว้ครับบุรีรัมย์
อ้าวคุณทายเหรอ
อืม
เดี๋ยว
พูดเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าเอ๊ะตอนไหนวะ
โอ้
โอ้ดีใจด้วยครับผม ปลดล็อกอีกทีนะเข้าครั้งที่สองและเป็นครั้งสุดท้ายด้วยฮะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าครั้งนี้สำคัญที่สุดนะครับผม
เงินรางวัลเยอะ
สำคัญที่สุดนะฮะเงินรางวัลสูงมากๆนะครับผมเอาแล้วครับผม
Darkwave. Break it down.